เหรอ คิดถึงใช่ไหมล่ะ หากก็คิดถึงคิดถึง เออ เริ่มคุยแล้วเนาะ เริ่มโม้ละ เริ่มโม้แล้วเนาะ เริ่มโม้แล้วเนาะคิดถึงตาไหม คิดถึงตาไหมลูก เดี๋ยวก็หายเนาะคนเก่ง
เออ
ไม่เกาหัวลูกเดี๋ยวเป็นแผล
เดี๋ยวเป็นแผลดูเจ็บ
เดี๋ยวเป็นแผลไม่เอา
เล็บก็ยิ่งคมอยู่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็เอาออกเนาะหายอ่ะ โอเคนะ โอเคนะ
อ่ะ
เดี๋ยวต้องไปสูบลมที่บ้าน
มันคืออะไร
เป็ด
เป็ดอะไร
พี่นางรอทุกอาทิตย์
เป็ดอะไร
บอกเดี๋ยว เอามาสูเดี๋ยวไปลอยที่สระบ้านแก
อ๋อมันเป็นเป็ดแบบนั่งไอ้โบ้
ใช่ไหม ใช่ไหม
เป็ดฝึก
มันจะขึ้น
เดี๋ยว
นั่ง
บันไดนั่งไม่ได้อะ
นั่งลอยในน้ำเลยเนาะ
เป็ดฝึกนั่ง ตายอ่ะเป่าแบบนี้ทั้งวัน
ต้องใช้ที่สูบที่บ้านมีเหรอ
เออที่บ้านก็มีอะที่สูบ
ที่สูบจักรยานอ่ะ
เออจักรยาน
ได้เป็ดไข่ เป็ดไข่ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับบ้านเนาะ เนาะ
เออเกมหนุ่ม
เดี๋ยวรีบทำงานนี้รีบมารับนะโอเค โอเคไหมลูก
พอดีพอดีมันขึ้นมา
พรุ่งนี้เป็น วันศุกร์แล้วนี่
ใช่ เนาะ
อ๋อมันขึ้นอ๋อมัน
แล้วเสาร์อาทิตย์
จะขึ้น
มันจะได้
ก็ค่อยไป
แค่ตรง
อิสระแล้ว
บ้าน
นั้นมันมีข้างหลังอีกอันนะเว้ย หุยโบ้นั่นไง เอาอีกเอาอีกเอาใครอีก
หายไวๆนะ หายไวๆนะ เนาะเดี๋ยวได้กลับบ้าน
มึงช่วยอุดรูข้างหลังก่อนมึงเป่าเพื่อข้างหลังยังไม่ได้อุดรูเลย โม่ข้างหลังยังไม่ได้ปิดรู
พร้อมยัง พร้อมกลับยัง
หาวหาวหาว
พร้อมกลับบ้านไหม
มีคนอยู่หน้าประตูหรือเปล่าวะ ไม่มี โอ้ยสะดุ้งหมด นึกว่าเสียงอะไร
จะหายแล้วเนาะ
อาจจะยิ้มยิ้ม
จะหายแล้วเนาะ เริ่มยิ้มแล้ว
เออ
มันโยกแล้วมันก็กลับมาเหมือนเดิม
หายแล้วเราจะได้กลับบ้านเนาะ เนาะลูก
ฮะ
อันนี้จมูกไง
โอ้ยอุดรูมา
จิ้มจมูกเลย
อันนี้กูนั่งที
นี่แน่ จิ้มจมูกเลย
ปิด
จิ้มจมูกใคร จิ้มจมูกใคร
พ่อซื้อแบบว่าพ่อซื้อเออเอา
จิ้มจมูก
เต้น
กล้วยต้มมันกลับด้วยพ่อ
ให้ทุกคนดูดิ
ยายต้มมา
อะไรนะ
กล้วยต้ม
อ๋อ ซื้อกับข้าวร้านนั้นมาให้หน่อยสิ
ซื้ออะไร
หมูหวานกับอะไรผัดตับอะ
เฮ้ย
กับข้าวหน้าโรงพยาบาลก็น่ากิน
เฟี้ยวจัดเลย
ว้ายเป็ดไข่อ่ะ เป็ดไข่อ่ะ เป็ดไข่อ่ะ โอ้ยนั่ง
หน้าเหมือนเป็ดแล้วนางก็ซื้อถูกนะ
เฟี้ยวแน่นอน
ชอบทำหน้าเป็ดซื้อเป็ดมาให้
<laughs> ขอบีบด้วย
<laughs> เริ่มยิ้มแล้วเว้ย เริ่มยิ้มแล้วเว้ย
เห็นว่าเอาไปทำแบบ ไอ้ที่มันเหมือนไอ้เป็ดเหลืองๆนั่นอะที่มันชอบทำหน้าแบบเนี้ย
อีกหน่อยนั่งลอยในน้ำเลยเนาะไม่เลย เนาะ โอเคไหม
อันนั้นเขาเรียกว่าเป็ดอะไรอะ
โอเคไหม
ขี่แล้วนะ
โอ้ถีบจังเลย
ห่มผ้าดิห่มผ้าดิ โอ้ อ้าวเริ่มฟาดแล้ว อุ้ย
มึงเปิดทำไม
ไล่ นั่นออกเลยครับ
โอ้ โอ้กล้องเต็มๆเลยพ่อ
เปิดหน้าต่าง
อย่าชกหน้านะ
มึงทำให้ไหมนะ
ขอ
จิ้มไว้เลย
หอมหัวหน่อย
จิ้มจมูกเลย
อยากนั่งเป็ด
ดู
เดี๋ยว
ไอ้นั่งอะปล่อยลอยน้ำปิงเลย เอาไหม เอาไหม
ระวังระวังมันลอยไปไกลด้วยนะเบบี้
เอาไหม
ถ้าเกิดลอยไปไกลนี่ต้องโดดไป
เดี๋ยวรับที่นครสวรรค์
เอากลับมาเลย
โอ้อยากกินลูกชิ้นทอด
ป้านางบอกว่า มันเป็นที่ฝึกนั่งหรือเปล่า
พ่อ
หรือว่าที่นั่งในน้ำ
พ่อ
เอาไหม
หรือเปล่า
พ่อ
เนี่ยนั่งในน้ำอ่ะ
เมื่อกี้เห็นปะ
ใช่เอาไว้ที่สุดหน้า
ตอนที่จะเอากล้องเข้ามาเนี่ยแล้วกล้องมันอยู่ตรงแล้วก็มันอยู่ตรงคางตรงปากนี่ใช่ปะ
โอ้ยพวกน้ำจิ้มโคตรน่ากินอ่ะ
แล้วมันชกกล้องต่อยปากเข้าไปเต็มๆ
อะไรนะ
แต่เจ็บนิดนึง
น้ำจิ้มโคตรน่ากินอ่ะ
เอาไหมนะลูก
เฟี้ยวฟ้าว ต่อยกล้องเลย
ธันวานั่งไหม
โอ้ไม่นะ
ระเบิด
หนักเกิน หนักเกิน40แล้วมั้งนั่น
ดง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 เนี่ย
มีน้องพอได้อยู่
ดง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 เนี่ย
น้องเริ่มทำเสียงหมูแล้ว เมื่อกี้พอได้ยินเหมือนกันใช่ปะ
วันที่6เขาไปแข่ง
แต่อุ้มมัน ลองให้นั่ง
เออนั่งบนนี้ดินั่งข้างล่างพื้นเสียวอ่ะ เอา มาพ่ออุ้มมาใส่
โอ้ ถ้าจะนั่งได้อะ แต่หวังว่าคงจะไม่โยกตัวตกน้ำนะ
อะไรมันแหลวอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
10 นาทีแล้ว
วันนั้นพ่อทำมันได้เหรอ
เดี๋ยวมันก็ติดเดี๋ยวมันก็แยก นี่ อะไรของมึง นี่
เออ ซื้อมาตั้งแพง ยังจะไม่ติดอีกเหรอเนี่ย
ต้องนั่งยังไงเนี่ย
ก็นั่งข้างในไง
แบบ
ก็นั่งข้างในแค่นั้นแหละ
อ้าขาหรือว่า
อาขาสิ
ทิ้งหนึ่งไอ้ยา
โอ้โห
ทีนี้ล่ะ
เฟี้ยวเหลือเกิน
เรามีคนนั่งกินข้าวด้วยละ
ว้า
เอาเป็นไรนะ
เฟี้ยวเหลือเกิน โอ้โหเริ่มทำเสียงหมูแล้ว
เฟี้ยวเฟี้ยว
โคตรเฟี้ยวเลย
ทำหน้าเหมือนเป็นเลยสิ ทำหน้าเหมือนเป็นหน่อย
ยิ้มยิ้มเจอหน้ายิ้มเลย นี่คนถ่ายคลิปเยอะเลย
นี่
หนูน่ารักหนูน่ารักจะตาย
ต้องไปนั่งในน้ำ
แล้วนั่งพอดีเป๊ะด้วยนะ
เดี๋ยว ชอบเล่นน้ำนี่หนูชอบเล่นน้ำนี่ ก็เลยต้องเอาเป็ดไปลอยคอเลย
เดี๋ยวเอาไปเล่นน้ำเนาะ เล่นไหม
เดี๋ยวจะลงไปเล่นด้วย
เล่นไหม
พ่อแต่น้องเริ่มทำเสียงหมูแล้วนะ
เสียงอะไรนะ
เสียงหมูอะ
ยังไงอะ
แบบเหมือน น้ำมูกติดจมูกอะ อ่ะเริ่มทำคิ้วขมวดแล้ว มองกล้องหน่อย มองกล้องจริงด้วย หนูมองกล้องด้วย
นอนใส่กิน
โอ้ยเมมพ่อเต็มก่อนนะ ถ่ายอยู่นั่นน่ะ
เซอร์
มองกล้องมองกล้อง มองกล้องเลย
ถ่ายแป๊บเดียวก็พอถ่ายเลยนานขนาดนั้นธันวา เมมพ่อจะเต็ม